ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความมืดมัวกันลูกไกล แต่ ลูกเชื่อพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า ในที่สุดเราก็มาถึงสัปดาห์ที่สามเทศกาลมหาพรตวันเวลาของเรามันก็ ไหลไปเรื่อยๆพี่น้อง อาทิตย์ที่สามนี้ก็ใหญ่ใจความก็คือเรื่องน้ำ และไม่ได้หมายความว่าน้ำที่เรารับประทานนะครับพี่น้องแต่หมายถึง น้ำที่มาจากพระเป็นเจ้าซึ่งคือพระหรรษทานของพระองค์ ในหนังสืออพยพเนี่ยก็มีใจความว่า วันหนึ่งประชาชนกำลังกระหายน้ำมากจึงต่อว่าโมเสส ทำไมท่านจึงพาพวกเราออกจากประเทศอียิปต์ให้พวกเราลูกๆและฝูงสัตว์ของเราอดน้ำตายหรือ แล้วก็โมเสสก็อ้อนวอนขอความช่วยเหลือจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เวลาที่ขาดน้ำเนี่ยพี่น้อง คนมัน หิวและมันกำลังจะตายเพราะฉะนั้นเหตุผลไม่ค่อยมีหรอกครับสิ่งเดียวที่ต้องการก็คือต้องการน้ำ และในที่นี้ก็หมายถึงการตีวัวกระทบคราดด้วยว่าทำโมเสสทำอย่างนี้ก็แสดงว่าพระเป็นเจ้าเนี่ยบอกโมเสส ทำให้โมเสสไขว้เขวแล้วก็เข้าใจผิดทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน อันนี้พวกเราก็เข้าใจถึง ความประสงค์ของชาวบ้านแต่บางทีพระเป็นเจ้า ก็มีคำตอบสำหรับชาวบ้าน ไว้แล้วเพียงแต่ว่า ใครที่ไปบังคับให้พระองค์ทำอย่างอื่นเนี่ยบางทีพระองค์ก็ไม่ทำตามนะครับ ส่วนในบทอ่านที่สองนั้น ก็บอกว่าความหวังไม่ทำให้เราผิดหวังเพราะพระจิตเจ้าซึ่งพระเจ้าประทานให้เราได้หลั่งความรักของพระเจ้าลงในดวงใจของเราขณะที่เราอ่อนแอ นี่ก็พูดทำนองที่ว่าแม้เราจะอ่อนแอแค่ไหน พระเป็นเจ้าก็ยังคิดถึง และการที่พระองค์ได้ไถ่พวกเราทั้งๆที่เราไม่น่าจะได้รับการไถ่เนี่ยก็คือความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเป็นเจ้า ส่วนในพระวรสารนั้นก็พูดถึง พระเยซูเจ้า ได้พบกับหญิงชาวสมาเรีย ที่มาตักน้ำ พระองค์ตรัสกับนางว่าขอน้ำดื่มสักหน่อยเถิด ตอนนั้นศิษย์ของพระองค์ไปซื้ออาหารในเมือง หญิงชาวสมาเรียทูลตอบว่าท่านเป็นชาวยิวทำไมจึงขอน้ำดื่มจากดิฉัน ซึ่งเป็นชาวสมาเรียเล่า และพระองค์ก็บอกกับ ผู้หญิงคนนั้นว่าถ้ารู้ว่าคนที่กำลังพูดกับเขานั้นเป็นใคร เป็นเขาซะอีกที่จะขอดื่มน้ำจากพระองค์ พี่น้องครับ ในวันอาทิตย์นี้ เราจะต้องมาดูความสำคัญของพระหรรษทานของพระบิดาเจ้า ซึ่ง เป็นเรื่องที่ เราขาดไม่ได้เพื่อจะได้เอาตัวรอดไปสวรรค์ แล้วก็เราขาดไม่ได้ เพื่อเราที่เราที่กำลังเดินทางอยู่เนี่ย จะได้มี ความพอใจ ใน เวลาที่ชาวบ้านชาวเมืองเขาโมโหโมเสสนั้น เขาก็จะถามเสมอว่าถ้าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้พระเจ้าอยู่กับเราหรือเปล่า แล้วถ้าพระเจ้าอยู่กับเราทำไมพวกเราต้องเดือดร้อน แต่พวกยิวก็เรียนรู้แล้วว่าพระเจ้าเท่านั้นเป็นผู้ที่ช่วยให้รอด พระองค์เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ และ แสดงพระองค์เองว่าเป็นท่อธารแห่ง น้ำทรงชีวิต ส่วนในบทอ่านที่สองนักบุญเปาโลก็บอกว่าพระคริสต์เจ้าได้ตายเพื่อพวกเราทุกคนทั้งๆที่เรายังเป็นคนบาปอยู่ นี่ก็คือความเมตตาความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ส่วนในพระวรสารนั้นก็พูดถึงน้ำแห่งชีวิต สิ่งที่ชาวอิสราเอล สงสัยในเวลานั้นก็คือ พระเจ้า อยู่กับเราหรือไม่อยู่ มีการถามอยู่บ่อยๆทีเดียวเวลาที่ พบความทุกข์ยากลำบาก และเราเอง ก็ไม่น้อยครั้งที่เราถามว่าเอ๊ะพระเจ้าอยู่กับเราหรือเปล่า ถ้าอยู่ แล้วทำไมพระองค์อนุญาตให้เกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้เช่น ความหิวกระหายความหิวโหย แผ่นดินไหว สึนามิ น้ำท่วม ความแห้งแล้ง และโรคภัยไข้เจ็บบางประการที่รักษาไม่ได้ เราถามใช่ไหมพี่น้อง เราสงสัยใช่ไหม ความจริงแล้ว คนสมัยนี้ มากกว่าทุกสมัยซะอีกพี่น้องที่หิวกระหาย ความยุติธรรม ความจริง และความหมายของชีวิต คนเราสมัยนี้ ต้องการความรัก การยอมรับรู้ เสรีภาพ และความมั่นคง และเพื่อจะแก้ปัญหาของเราเนี่ย หลายครั้งเราก็มุ่งไปสู่ความ สวัสดิการทางด้านวัตถุ แล้วก็หลายครั้งเราก็คิดว่าเราได้รับพลังมาจาก จากการประกันบ้างจากหน่วยงานต่างๆที่สัญญาบ้าง แต่แล้วเป็นไงครับ ถ้าสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้มเหลวแล้วเราก็รู้สึกว่า ท้อแท้ผิดหวัง สิ้นหวัง และเราก็รู้ว่า ในหัวใจของเรานั้นมีความว่างเปล่าใช่ไหมครับ ในภาษาของยิวคำว่าน้ำเนี่ย มีความหมายอยู่สองอย่างพี่น้องคือน้ำทาง ธรรมชาติที่เราดื่ม และก็พระหฤทัยสถานของพระเป็นเจ้า ฉะนั้นนอกจากน้ำในฝ่ายกายที่บอกว่ามีคุณค่า เราก็ดูสิครับขวดหนึ่งตอนนี้ก็ห้าบาทสิบบาทมันแพงกว่าน้ำมันเบนซินซะอีกใช่ไหมครับ เพราะว่าน้ำให้ชีวิต น้ำเป็นเครื่องหมายของชีวิต และพระคัมภีร์เองก็บอกว่า พระเป็นเจ้าเองเป็นผู้ที่ให้ชีวิต ในความเป็นจริงแล้วหลังจากที่เรารับศีลล้างบาปแล้วพวกเราทุกคนมีน้ำทรงชีวิตอยู่ในใจของเรา ฉะนั้นเราจะต้องใช้เวลาพิจารณาดูว่า น้ำทรงชีวิตที่พระเจ้าให้แก่เราเนี่ยมันเหือดแห้งเพราะเหตุใด บางทีก็มาจากการที่ ละเลยในการภาวนาการไป ร่วมถวายบูชามิสซาการทำความดีเนี่ย ทำให้น้ำทรงชีวิต ที่เราจะต้องเป็นพระพรสำหรับคนอื่นนั้นมันก็เหือดหายไป เมื่อพระเยซูเจ้าพูดถึงน้ำทรงชีวิต เราก็ต้องเข้าใจว่า น้ำที่พระองค์ให้นั้นก็คือน้ำแห่งความรอด ความกระหายสำหรับชีวิตของพระ มันก็เป็นความกระหาย ที่ถูกต้อง และเราควรจะใช้เวลา ที่จะสืบหาว่า เราพบได้ที่ไหนในชีวิตของเรา ในศีลมหาสนิทไงพี่น้อง ใน ศีลแห่งการคืนดีไงพี่น้อง ในการที่จะทำความช่วยเหลือคนอื่น พระเยซูเจ้าเองเป็นท่อทาน หรือเป็นน้ำพุ ที่ทรงชีวิต พระองค์บอกว่าใครก็ตาม ที่ดื่มน้ำที่พระองค์ให้นั้น ก็จะไม่กระหายอีกเลย ดังนี้นักบุญออกุสติโนเองก็ได้บอกกับเราว่า หัวใจของเราแต่ละคนเนี่ยมันไร้ สันติไร้สันติภาพ จนกว่าพวกเราก็จะได้พักผ่อนในองค์พระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นพระเยซูเจ้าจึงเป็น น้ำทรงชีวิต สารหรือว่า สิ่งที่พระองค์สื่อมาให้เรานั้นก็เป็นแสงสว่างและเป็นชีวิต นะครับ พระองค์เป็นความสมบูรณ์แบบ ทุกอย่างของพวกเราที่มีความกระหายที่มีความหิว ดังนั้นการที่ ผู้หญิงคนนั้นเขาได้เรียนรู้จากพระเยซูเจ้าในวันนั้น เขาจึงรู้ว่า พระองค์เป็นพระผู้เป็นเจ้าที่สามารถที่จะให้น้ำทรงชีวิตแก่เขา และเขาเองก็เป็นพยานยืนยันถึงคนอื่นว่าพระองค์ก็คือ เป็นพระเมสสิยา พี่น้องครับ ในช่วงมหาพรตนี้ หน้าที่ของเราประการแรกก็คือต้องพบกับพระเป็นเจ้า สนทนากับพระองค์ และเริ่มต้นชีวิตใหม่ในพระองค์ เรื่องราวของพระวรสารสอนเราว่า พระเยซูเจ้ารอเราทุกหนทุกแห่ง พระองค์ไม่เหนื่อยหน่ายที่จะ แสวงหาเรา ที่จะค้นหาเรา ทำไมล่ะครับ เพราะพระองค์รักเรา และพระองค์ก็ดูแลใจใส่เราเหมือนบิดา นี่คือข่าวดีไม่ใช่หรือครับ พระเป็นเจ้ารักเรามาก จนว่า พระองค์อยากจะมาอยู่กับเรา เราไม่สงสัยเพราะพระเยซูเจ้ามาอยู่กับเราแล้ว ชีวิตของคริสตชนนี่นะครับถ้าหากองค์ขาดองค์พระเยซูเจ้าแล้วเป็นชีวิตที่ว่างเปล่า พระคริสตเจ้าเป็นท่อธาร แห่งน้ำทรงชีวิต จิตวิญญาณของพระองค์ สามารถทำให้เรามีความสงบ นี่ก็คือสิ่งที่เรากำลังแสวงหาในสมัยนี้ไม่ใช่หรือครับ ขอพระบิดาเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องทุกท่าน ได้พบกับความสุขความเจริญครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์